สวัสดีครับ ผลการแข่งขันประจำวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบชิงชนะเลิศ วันสุดท้าย รายการ World Championship สองพันยี่สิบสาม ณ Crucible Theatre เมืองเชฟฟิลด์ ประเทศอังกฤษ ผลการแข่งขันมีดังนี้ รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ สิบแปด ใน สามสิบห้า เฟรม มาร์คเซลบี้พบลูก้าเบเซล session หนึ่ง ลูก้าเบเซลขึ้นนำมาร์คเซลบี้ หกต่อสอง เฟรม session สอง ลูก้าเบเซลขึ้นนำมาร์คเซลบี้ เก้าต่อแปด เฟรม เกม เก้า มาร์คเซลบี้แทง century break หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แต้ม เป็น century break ครั้งที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เกม สิบหก มาร์คเซลบี้แทง maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม เป็นครั้งที่ ห้า ของตัวเอง และเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ของประวัติศาสตร์ maximum break ซึ่งก่อนหน้านี้ไคเลวินสันแทงไว้ในนัดที่เอาชนะไรอันเดย์ สิบต่อห้า เฟรม รอบ สามสิบสอง คน จึงขึ้นแท่นเป็นเบรกสูงสุดร่วมกัน สอง คน session สาม ลูก้าเบเซลขึ้นนำมาร์คเซลบี้ สิบห้าต่อสิบ เฟรม ลูก้าเบเซลแทง century break หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้า แต้ม เป็น century break ครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด session สี่ ลูก้าเบเซลเอาชนะมาร์คเซลบี้ สิบแปดต่อสิบห้า เฟรม มาร์คเซลบี้แทง century break หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แต้ม เป็น century break ครั้งที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ส่วนลูก้าเบเซลแทง century break หนึ่งร้อยสิบสอง แต้ม เป็น century break ครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ปิดกล่องปิดเกม สำหรับผู้ชนะเป็นแชมป์รายการนี้รับเงินรางวัล ห้าแสน ปอนด์ หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ลูก้าเบเซลเป็นนักสนุกเกอร์นอกเกาะอังกฤษที่คว้าแชมป์รายการนี้ ส่วนผู้แพ้ มาร์คเซลบี้รองแชมป์รับเงินรางวัล สองแสน ปอนด์ หรือประมาณ แปด ล้านบาท รางวัลผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม มี สอง คน ได้แก่ ไคเลวินสัน ในนัดที่เอาชนะไรอันเดย์ สิบต่อห้า เฟรม รอบ สามสิบสอง คน มาร์คเซลบี้ ในนัดที่แพ้ลูก้าเบเซล สิบแปดต่อสิบห้า เฟรม ในรอบชิงชนะเลิศ เงินรางวัลสำหรับผู้ทำเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ รวมกับแทง maximum break ใน Crucible Theatre รับเงินพิเศษ สี่หมื่น ปอนด์ รวมแล้ว ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สองล้านสองแสน บาท สรุปอันดับโลกอย่างไม่เป็นทางการ อันดับหนึ่ง รอนนี่ โอซูลิแวน อันดับสอง ลูก้าเบเซล ขึ้นจากอันดับสิบ อันดับสาม มาร์ค อาเลน อันดับสี่ จัดทรัมป์ ขึ้นจากอันดับห้า อันดับห้า มาร์คเซลบี้ ลงจากอันดับสอง ส่วนซือจือหุย อันดับโลกขึ้นจากอันดับ แปดสิบ มาสู่อันดับ สามสิบหก สำหรับนักสนุกเกอร์ชาวไทย หมูปากน้ำ Noppon Saengkham ขึ้นจากอันดับ สามสิบสอง มาอยู่อันดับที่ ยี่สิบเก้า เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh ขึ้นจากอันดับ สี่สิบห้า มาอยู่อันดับ สี่สิบ แจ๊ค สระบุรี เดชวัฒน์ พุ่มแจ้ง ขึ้นจากอันดับ หนึ่งร้อยสิบเก้า มาอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ มิ้งค์ สระบุรี ณชรัตน์ วงศ์หฤทัย ลงจากอันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มาอยู่อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ